สบายดีพี่น้องสุขุสุคนทุกหม่องทุกบ่อนหากะตื่นนอนอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ไปหาเห็ดบ่ได้ก็ซื้อเอาพี่น้อง ซื้อกินอยากกินแฮงไปหาสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ได้ ซื้อ
มื้ออื่นจะไปหาแคมหวยพุ่นเด้อ
คุณแม่ซื้อ
หากะออกเขาว่า
ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เห็ดซื้อจ้า ไปหาบ่ได้พี่น้อง นางจะไปจี้ป่นกิน
เลือกเอา
จี้ป่นกินก่อนหมู่ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นกินเดึก เพิ่นท่าหลายคนมาแต่เวียกแต่งาน นางไปกินก่อนนางเฮ็ด
มันสิขูดถ่า
จัดการก่อน
เป็นโล โลหนึ่งเป็นโลหกขีดเจ็ดขีดแปดขีด
มันก็มีขี้ดินนำเนาะ
ตัวเอาตัวขูดนะ
โลเท่าใดเกาะ
ตัวละสองร้อย
อ้า ซ้ำซื้อเสื้อผ้า <laughs>
อื ม
ซ้ำซื้อเนื้อ เนื้องัวนัวเงื้อ ซ้ำซื้อ อั่น ซี้นงัวซี้นควาย เนื้องัวเนื้อควายเนาะแม่
โหเราเอาขี้ดินโอบขี้ดินหลาย
อืม บัดไปหาน่ะก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปหากะมา
ไปบ่ถึกหม่องมันแน่แต่ว่าเนาะบ่
เออ เอาเก็บโลด
ไปบ่ถึกหม่องมันได้เขาเคยบ่นเขาบ่เคยไปเขาจักบ่มันออกเขาไปถือเบ็ดไปใส่ก็ออกแล้วแหละดอกน้อยตัวนี้คงบ่ตัวดอกใหญ่เนาะ
บ่รู้แหล้วจักมันหม้องใดบ่เคยหา
เราบ่เคยไปแล้วก็บ่ได้นี่ดิ
อื
จี้
ม ส่ำงู อันนี้ส่ำมันใหญ่ที่พี่น้องเห็น
อันนี้ไปสั่งนี่ก็เดี๋ยวบัดนั้นมาขูดตีนเฮ็ดนี่จี้ป่นน้ำบ่บ่แกงกินน้ำหมูบ่ป่นกินมาผู้เดียว
เข็ม
อืมมาเพื่อสิแกงไปสั่งเบ็ดก่อน
เดี๋ยว ๆ ดอกใหญ่ๆพี่น้อง เอาไปจี้ป่นพี่น้อง ถ้ากินจี้ป่นนำกันเด้อ เอาดอกนี้เอาดอกใหญ่ๆแล้วไปก่อนหมู่ จี้ป่น กระเพาะก็ขึ้นเมื่อยๆพี่น้องเอ้ย เมื่อยอยาก อยาก มันเมื่อยนั่นแหละ บ่ต้องเว้าดอก กระเพาะขึ้นแล้วเมื่อย เนาะพี่น้อง กระเพาะขึ้นแล้วเมื่อย โอ้
ที่แม่อยู่เฮ้ยขีดละห้าขีดหนึ่งมันสิมีห้าขีด
เห็ดปวกนะ
เห็ดปัวเห็ดปัวมาเปลวตีนมันนี่
อืม เตรียมเรียบร้อยพี่น้องจะแกงเห็ดค่ะ อันนี้สิ อันนี้ที่ไว้ป่นมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ห้าจูม สี่ สี่จูม ห้าจูม เอาไว้ป่นมื้ออื่นเช้า ตัวนี้สิแกงจ้ะ น้ำก็เดือดเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ส้มเลย ผักติ้ว แล้วก็เห็ดนะพี่น้องเห็ดตามไปเลย ยุบเอาพี่น้องมันมันสิอันนั้น มันสิบ่ถูกหม้อหม้อน้อย ดอกบักใหญ่เด้อพี่น้อง กินเป็นดอกเป็นดอกเลยมื้อนี้นะ หาบ่ได้ซื้อเอา อืม ดอกนี้แฮ่งใหญ่ พอดีเอาเจาะ โพดแล้วก็ใส่ปลาแดกพี่น้องใส่ปลาแดกก่อนอ่าใส่บักพริกใส่พริกนำหลังมันจั่งบ่จามนะพี่น้อง ใส่ปลาแดกเลยบ่ต้องใส่หลายย้านเผ็ดย้านเผ็ดย้านเค็ม ชิมเอา หลังจากแต่ว่าร้อนอ้าวหลายมื้อแล้วนะพี่น้องก็ได้แกงเห็ดปวกได้กินเห็ดปวก ฝนตกแล้วก็มาร้อนมาเอาเห็ดปวกเขาออกเห็ดบดออกเห็ดระโงกก็เริ่มสิออกเนาะพี่น้อง ก็มาแกงกินอาหารธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง กินแบบง่ายๆกินแบบบ้านนอกเราเนาะพี่น้องคือนาตาลีก็ได้ ต่อไปก็ใส่พริกพี่น้องโอ๊ยจะว่าสิเผ็ดพี่น้องโอ๊ย โพดโพ หือ เผ็ดเลยไม่อร่อยนะ อันนี้สิเป็นเห็ดปวกปีพี่น้อง ต่อไปก็เป็นเห็ดปวกอิหยังวะ จำบ่ได้ จำได้แต่ว่าเห็ดปวกปีเห็ดปวกเขาดอนะพี่น้องเนาะเห็ดปวกปีมันสิดอกใหญ่พี่น้อง ออกก่อนหลังจากที่ฝนตกแล้วเนาะพี่น้องฝนตกแล้วเพิ่นร้อนอ้าวเพิ่นก็ ตกแรงมันก็ออกหั้นนะดินชุ่มใบไม้ชุ่มมันก็ออก อาหารบ้านนาครับพี่น้อง ส่วนผสมก็สิมีผักติ้วผักอีตู่เนาะพี่น้องใส่ก็ประมาณส่ำนี้บ่มีหยังหลายก็แซ่บเด้อพี่น้อง ชูรสแป้งนัวปลาแดกเนาะจ้ะเนาะ เป็นป่นจักหน่อยก่อนพี่น้องจั่งซีมจั่งปรุง ปรุงแล้วแต่ยังบ่ได้ซีม ต่อไปก็ใส่ชูรสแป้งนัวพี่น้อง บ่วงครึ่ง โอ้ย มื้อนี้จักเป็นจั่งใดพี่น้องปวดหัวบ่ค่อย อั่น เว้าบ่ค่อยสะดวกปานใดเด้อขออนุญาตเด้อ ซีมรสก่อนพี่น้อง บ่ซีมจองแล้วย้านนอนกรน อื้อแซ่บแล้ว หักเผ็ดพี่น้อง อ้ายบักพริกคือเผ็ดแท้ ต่อไปก็ผักอีตู่พี่น้องตอนสุดท้าย ลงไปเลย ปรุงเลยพี่น้อง เรียบร้อย รับประทานเลย สุกแล้วพี่น้อง เทลงเลยเนาะ ถ้าปน้ำหลายจะเป็นคายหน้าคายตา ถ้วยก็ขวมพี่น้อง ถ้วยก็โค้งกัน เพื่อจะได้กิน ดอกผักใหญ่ แล้วเรียบร้อย พู้น เห็ดปวกปีพี่น้อง หลังจากตอนฝนตกแล้วก็เห็ดออกฮ้อนอ้าวกะด้อกะเดี้ยเห็ดก็ออก ดอกไผ่นี่เห็นให้หนา <laughs> ทำให้หน้านางอัน แบบหนึ่งเด้อพี่น้องขออนุญาตบัดคำ พระเจ้าตะเวนบ่ทัน กินน้ำก่อนหิวน้ำแห้ง น้ำก็เย็นโพด เป็นเราดูลงเย็นโพดน้ำก็ได้ ไว้ไทย หาติบข้าวนั่งบ่เห็นเลยพี่น้อง โอ้ ซีมซีม กินกิน แซ่บแซ่บ ผักขนาด กินน้ำมันอิ่มน้ำอะไรบ้านี้ ผักอีตู ข้าวก็ฮ้อนฮ้อน อุ่นแล้วข้าวฮ้อน ฮ้อนโพดมันข้าวก็ได้ อืม นัว ลืม สบายดีทุกคู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศเบิดทุกคู่ทุกคน พร้อมทั้งพี่น้องเวินพูนทุกคู่ทุกคนเด้อที่ติดตามนางที่เบิ่งที่ชมนางก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง แกงเห็ดปวกมาเด้อมาเด้อ พระเจ้าแต่วินบ่ทัน อืม ถือเอา ไปหาก็บ่ได้คุณแม่ดอกซื้อนะบ่ได้ซื้อดอก เป็นบุ๊กมันเพิ่น ไม่เฮ็ดคลิป อืม อืม จุ่มจุ่ม ไปหานะบ่มาน จำน้ำน้ำแซ่บ อืมยุงจิ อืม แซ่บแซ่บ ยุงกินยุงกิน มื้อนี้บ่ได้คลิป ได้คลิปได้สองคลิป คลิปลงบ่ได้ อืม อืมนัว นัว เดี๋ยวคอยทุดอาจารย์สมัคร จำน้ำจังนัว กินเป็นดอกจังแซ่บนะ อืม อืมนัว หอมหอม แซ่บ กินไปออกไปตามภาษาโอ้ยยุงกับพ่อยุงขออนุญาตเด้อ แซ่บคัก อืม อืม หอม แซ่บ ขออนุญาตยุ่งกิน อันนี้มาให้ ให้ป่นมื้ออื่น นี่ไปป่นมื้ออื่นเช้า โชว์เร็วโชว์อีกความว่านางดีใจ โชว์เร็วโชว์อีกคนอยากปัดคำ เอาไปป่นพรุ่งนี้มื้ออื่น จีป่น โอ้ยขออนุญาตเด้อ อืม ลืมลืม เข่ากันเหนียวเหนียวพันนี้ ขออนุญาตตัดจังหนึ่งไปน้องลืม โอ้ยลืมนะลืมนะบวงกัน แซ่บแซ่บยุงกับพ่อยุงขออนุญาตเด้อพี่น้องยุงโคก อืม กินข้าวแลงพี่น้อง แซ่บ นัว อืม แซ่บ ไปหาน่ะบ่ได้ มันทันได้ออกลายแล้วบ่ได้พี่น้องครับไปหาน่ะบ่ได้ กับผัดเฮาบ่ได้เซียนแน่ บ่จักว่ามันออกแน่ อิ่มละ บ่วงขบิดละเงงพี่น้องจับยากๆกว่าหั่นน่ะ ขออนุญาตเอาใช้มือเด้อ ผมอยากจับเป็นดอกนะใช้มือ หอม แซ่บ ว่าจะบ่กินข้าวแลงผัดกินพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่ ปักใหญ่เลย อืม นัว ใช้มือขออนุญาต อืมดอกนี้ใหญ่ อืม แซ่บ ปัญญามันออกใหม่แซ่บออกมันออกไปหลายๆก็บ่แซ่บดอก เพิ่นได้กินแล้วเด้ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุญขอบคุณเด้อทุกผู้ทุกคนพี่น้องที่เบิ่งที่ชมพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาดกด อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง แต่อย่าลืมอย่าพลาดแท้คือกดกระดิ่งพี่น้องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ต่อไปพี่น้อง ไปแล้วสบายดีค่ะ สวัสดีจ้า
แซ่บเนาะ